สวัสดีครับ ทันจาก Cashury นะครับ วันนี้ท่านมีสินค้าทางการเงินตัวหนึ่งนะครับที่น่าสนใจมากๆเลยมาแนะนำเพื่อนๆนะครับที่ต้องการสินค้าทางการเงินที่ดี มีฟังก์ชันที่หลากหลายมากเลยครับ และที่สำคัญราคายังดีมากๆด้วย นั่นคือประกันชีวิตและสุขภาพจากทาง ttb e easy care plus ครับผม โดยที่ประกันจากทาง ttb e easy care plus ที่รับประกันโดย Prudential ประกันชีวิตนะครับ ซึ่งตอบโจทย์มากๆเลยครับสำหรับเพื่อนๆนะครับที่ต้องการค่ารักษานะครับสูงสุดถึง ห้าแสน บาทกันเลยทีเดียว หนำซ้ำนะครับยังมีค่าชดเชยประเภทเจอ จ่าย จบในมะเร็งทุกระยะเลยครับ ในราคาที่ถูกมากๆเลยครับ โดยค่าเบี้ยเริ่มต้นเพียง สามสิบสอง บาทต่อวันนะครับ แถมยังสามารถใช้ลดหย่อนภาษีได้สูงสุดถึง สองหมื่นห้าพัน บาทเลยครับผม และนอกจากนี้นะครับทาง ttb นะครับยังมีโปรโมชั่นดีๆมาฝากเพื่อนๆชาว Cashury ด้วย นั่นก็คือสิทธิประโยชน์เงินคืน สอง ต่อเมื่อสมัครผ่านแอป ttb Touch และจ่ายเบี้ยประกันแบบรายปี ภายในระยะเวลาตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองห้าหกห้า ยาวไปจนถึงสิ้นปีคือ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองห้าหกห้า ครับ รับทันทีเลยครับ ต่อที่ หนึ่ง รับเงินคืนเข้าบัญชีเงินฝากสูงสุดถึง สามพัน บาทกันเลยทีเดียว ต่อที่ สอง รับเงินคืน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของค่าเบี้ยรายปี ปีแรกนะครับ เมื่อเพื่อนๆชำระด้วยบัตรเครดิตของทาง ttb และสมัครหักค่าชำระเบี้ยอัตโนมัติแบบไม่มีขั้นต่ำเลยครับผม ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ เพื่อนๆคนไหนนะครับที่อาจจะรู้สึกว่าการผ่อนชำระเนี่ยอาจจะเป็นเรื่องที่สะดวกและง่ายกว่านะครับ ทาง ttb มีโครงการสำหรับเพื่อนๆที่ต้องการจะแบ่งชำระผ่าน ttb So Good สามารถแบ่งชำระได้ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ หก เดือนกันเลยทีเดียว โดยที่เพื่อนๆคนไหนนะครับอยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมก็โทรที่เบอร์ หนึ่งสี่สองแปด ได้เลยครับ และหากว่าเพื่อนๆคนไหนนะครับรู้สึกว่าโปรโมชั่นเนี่ยมันยังน้อยเกินไปนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ซื้อประกันจากทาง ttb e easy care plus สามารถเข้าไปทาง Inbox ได้นะครับทาง Facebook Fanpage ttb Bank Official นะครับซึ่งขึ้นให้อยู่ด้านข้างนี้เลย และเดี๋ยวท่านจะแปะ description ให้อยู่ข้างล่างด้วยสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่อยากจะกดคลิกแล้วก็ลิงก์ไปได้เลยนะครับ เข้าไปทาง Inbox หาแอดมินนะครับ แจ้งชื่อนามสกุล และเบอร์โทรศัพท์ที่ใช้ในการซื้อประกันนะครับ พร้อมกับบอกโค้ด Cashury X ตัวใหญ่ ttb ครับ ย้ำอีกครั้งนะครับ Cashury X ตัวใหญ่แล้วก็ ttb รับทันทีเลยครับกับ Gift Voucher จากทาง Tesco Lotus ห้าร้อย บาทไปฟรีๆเลยครับผม ซึ่งฟังมาถึงตรงนี้แล้วเนี่ย ถ้าเกิดใครเจอทันที่ Lotus เนี่ย ก็อย่าลืมเข้ามาทักทายกันนะครับ เป็นยังไงบ้างครับกับสินค้าที่นำมาฝาก ซึ่งถ้าเกิดเรามาลองคิดดูดีแล้วเนี่ย ถ้าเกิดสมมติเราซื้อประกันจากทาง ttb e easy care plus นะครับ เราเนี่ยนอกจากว่าจะได้ประกันในเรื่องของค่ารักษาเรียบร้อยแล้ว โรคร้ายแรงมะเร็งเจอจ่ายจบเราก็ได้นะครับไหนเราจะมีโอกาสได้สำหรับการลดหย่อนภาษีด้วย เงินคืน สอง ต่อเราก็มีโอกาสที่จะได้ และที่สำคัญเรายังมีโอกาสได้ gift voucher จากทาง Tesco Lotus อีก ห้าร้อย บาทเลยทีเดียว ถ้าเกิดว่าคิดไปคิดมาบวกลบคูณหารแล้วเนี่ย เผลอๆเราเหมือนจะได้ประกันมาฟรีๆเลยนะครับเนี่ยถูกมากๆเลย เพื่อนๆท่านใดที่สนใจอยากจะซื้อสินค้าทางการเงินดีๆ ตัวนี้อย่าลืมเลย ttb e easy care plus ครับ อยากให้เพื่อนๆนำไปพิจารณาและนำเข้าไปเป็นสินค้าทางการเงินตัวหนึ่งที่ไปอยู่ในแผนของเพื่อนๆนะครับ เพื่อจัดการภาษี และแน่นอนก็คือเรื่องของการลดความเสี่ยงนั่นเอง อย่าลืมรีบไปซื้อกันนะครับผมดีมากๆจริงๆ อันนี้ทันแนะนำเลย แล้ววันนี้ก็ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามชมแล้วก็เหมือนเคยเลยนะครับ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนมีความสุข และสนุกกับการลงทุน และที่สำคัญที่สุดเลยนะครับ ถ้าจะซื้อประกันลดหย่อนภาษี อย่าลืมประกันลดหย่อนภาษีจะต้อง ttb เท่านั้นครับผม วันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ